นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ กุนโดกันสดุดีสามสาวทรงอิทธิพลวันสตรีสากล อิลคาย กุนโดกันกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นตัวแทนผู้เล่นซีเนียร์ออกมาแสดงความคิดเห็นเนื่องในวันสตรีสากลเมื่อวันที่ แปด มีนาที่ผ่านมาว่าผู้หญิงที่มีความหมายต่อเขามากที่สุดในชีวิตนั่นก็คือคุณแม่ของเขานั่นเอง ทุกๆปีในวันที่ แปด มีนาคมจะมีบรรดาผู้หญิงในหลายประเทศจากทวีปรวมตัวกันเพื่อฉลองและร่วมรำลึกเพื่อเรียกร้องสิทธิของสตรีแน่นอนองค์กรหัวก้าวหน้าแบบซิตี้มีส่วนร่วมด้วยเสมอโดยศักราชปี สองพันยี่สิบสาม ส่งดาวเตะดอยช์มาพูดถึงผู้หญิง สาม คนที่มีอิทธิพลอย่างมากในชีวิตได้แก่คุณแม่คุณยายและภรรยาของเขาที่กำลังจะให้กำเนิดทายาทคนแรกของพวกเขาอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แม่ยายและเมียคือผู้หญิงสามคนที่เขาขัดเกลาให้ผมเป็นอย่างทุกวันนี้การเปิดปากผ่านซิตี้ทีวี นี่คือกลุ่มคนที่ผมใช้ชีวิตร่วมด้วยมากที่สุดตลอดชีวิตโดยเฉพาะคุณยายทั้งสองท่านซึ่งช่วยดูแลระหว่างผมเติบโตน่าเสียดายว่าท่านหนึ่งได้จากเราไปแล้วเมื่อ สองสาม ปีก่อนเหนืออื่นใดคือคุณแม่ของผมท่านมีความสำคัญอย่างมากทั้งการศึกษาที่โรงเรียนหรือการศึกษาฝึกฝนศาสตร์ของฟุตบอลท่านจะคอยหนุนหลังทั้งพี่ชายและตัวผมมาตลอดหากปราศจากเธอคงไม่สามารถมายืนจุดนี้ได้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่อบรมสั่งสอนผมกับพี่ชายมาเป็นอย่างดี อีกคนสำหรับผมคือภรรยาที่เขากำลังท้องแก่เห็นเธอแบกท้องกว่าเก้าเดือนด้วยความลำบากจำได้ว่าโทรหาแม่เมื่อ สองสาม เดือนก่อนเพื่อบอกแกว่าซาบซึ้งในบุญคุณและซาบซึ้งความเสียสละของแม่ที่ได้ทำสิ่งเหลือเชื่อนี้ ซิตี้จะลงสนามอีกครั้งในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมในเกมเยือนคริสตัลพาเลซหากชนะจะกดดันอาร์เซนอลจ่าฝูงซึ่งลงเล่นในวันอาทิตย์เหลือตามหลังแค่สองคะแนน และนี่ก็เป็นคำกล่าวของมิดฟิลด์ตัวฉกาจของเรือใบสีฟ้ากับผู้หญิงสามคนที่มีคุณค่าทางจิตใจของชีวิตนักเตะคนนี้ เรือใบเตรียมเรียกลาเวียกลับรัง แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นทีมเต็งดึงตัวโรเมโอ ลาเวียกองกลางตัวหลักของเซาท์แฮมป์ตันกลับรังเพราะมีเงื่อนไขซื้อกลับอยู่ในสัญญา ฟุตบอลอินไซด์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือครองความได้เปรียบอย่างมากในการดึงตัวลาเวียอดีตดาวรุ่งของสโมสรกลับมาจากเซาท์แฮมป์ตันในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ลาเวียวัย สิบเก้า ปีเพิ่งย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยเซ็นสัญญาระยะยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ก็มีเงื่อนไขที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถซื้อกลับได้และจะต้องแจ้งให้ทราบทุกครั้งเมื่อได้รับข้อเสนอจากสโมสรอื่น ฤดูกาลนี้ลาเวียลงเล่นไปแล้ว สิบหก เกมในศึกพรีเมียร์ลีกและ ยี่สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการเป็นตัวหลักของเซาท์แฮมป์ตันจนทำให้หลายสโมสรให้ความสนใจหนึ่งในนั้นก็คืออาร์เซนอลจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนระบุเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถซื้อลาเวียกลับได้ในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีความเป็นไปได้มากขึ้นในการดึงตัวลาเวียกลับรังเอทิฮัดสเตเดียมหากเสียอิลคาย กุนโดกันย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้เควินเดอบรอยน์เคยการันตีฝีเท้าของลาเวียว่าเขาจะมีอนาคตสดใสรออยู่อย่างแน่นอน เรียกว่าเมื่อเราจะต้องเสียตัวหลักเราก็ต้องหาใครมาทดแทนหวังว่านายจะทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีหากกลับมาร่วมเรือนะลาเวีย แฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้รวมถึงสองนักเตะที่ผมกล่าวมานี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับเราเหล่าแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าเป็นเจ้าของเสื้อ Man City Fan Thailand ได้แล้ววันนี้มีสองสีให้เลือกฟ้าขาวราคาเดียว สองร้อยห้าสิบ บาททุกสีทุกไซส์เอาไว้ใส่เชียร์ใส่เล่นใส่เที่ยวเพื่อบ่งบอกความเป็นเรือใบสีฟ้าของพวกเราสั่งได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน